สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์เป็นอย่างไรบ้าง สบายดีไหมคะ อาจารย์คิดถึงนะคะ ราศีกุมภ์คือผู้ที่เกิดในช่วงระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ คุณผู้ชมคะ อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ หากคุณผู้ชมท่านใดได้กด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้แล้ว อาจารย์และทีมงาน Tarottt Horo Channel ขอบพระคุณมากๆนะคะ คุณผู้ชมคะ เนื้อหาการอ่านตีความหมายไพ่โรแมนติกทาโรต์ในวิดีโอคลิปนี้ จะบอกเล่าถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ ดังนั้นเนื้อหาของคลิปนี้เหมาะสมกับคุณผู้ชมที่มีความรัก ไม่เหมาะกับคนโสดนะคะ และเหตุผลที่อาจารย์เลือกสำรับไพ่โรแมนติกทาโรต์มาบอกเล่าเรื่องราวปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ เพราะความหมายของไพ่สำรับนี้ถูกสร้างจากจินตนาการของผู้ที่สร้างไพ่ทำงานร่วมกับจิตรกรวาดภาพ บอกเล่าถึงเรื่องราวหลายแง่หลายมุมเชิงดราม่าที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ อาทิเรื่องราวผิดหวังเสียใจ อันเกิดจากความรักล่มสลาย ถูกความรักทำร้าย ถ้าหากว่าใครยอมรับความผิดหวังไม่ได้ ก็แทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ เพราะว่าคุณได้ทุ่มเท ทั้งใจชีวิตและจิตวิญญาณ ให้คนรักไปหมดแล้ว ไม่ได้เผื่อใจไว้ถ้าเกิดความผิดหวัง หรือความรักล่มสลาย และไม่ได้เผื่อใจไว้ ถ้าวันหนึ่งเขาไปจากคุณแล้วคุณจะอยู่อย่างไร อีกทั้งยังบอกถึงเรื่องราวพฤติกรรม การเรียกร้องความสนใจ การโปรยเสน่ห์ ทำทุกอย่าง เพื่อให้ได้ใจเขามา อยากครอบครอง อยากเป็นเจ้าของ ดังนั้นแต่ละคนก็จะมีกลเม็ดเด็ดพราย หาวิธีเข้าไปอยู่ในใจคนรักให้ได้ ขนาดรักกันแค่สองคน ก็เป็นเรื่องที่ยากแสนยาก เพราะต่างคนมาจากพื้นฐานครอบครัว เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนแตกต่างกัน และมาจากสังคม สิ่งแวดล้อมแตกต่างกันอีกด้วย กว่าจะเข้าใจกัน กว่าจะปรับตัวอยู่ด้วยกันได้ บางคู่ก็เหนื่อยสาหัสสากรรจ์เลยใช่ไหมคะ และถ้าหากเกิดเรื่องราวรักสามเส้าเราสามคน ก็กลายเป็นสงครามทะเลาะเบาะแว้งกัน ทำให้สังคมยุ่งเหยิง มีข่าวให้เห็นไม่เว้นแต่ละวัน อีกทั้งยังเป็นเรื่องราว หึงหวง อิจฉาริษยา เมื่อเราเห็นคนที่เรารักไปอยู่กับคนอื่น บางคนเห็นภาพบาดตาบาดใจ เข่าแทบทรุด จุกอกพูดอะไรไม่ออก บางคนถึงขั้นเจ็บแค้น อาฆาตมาตร้าย พร้อมที่จะทำลายล้าง ทุกรูปแบบ ในเมื่อว่าฉันไม่สมหวัง พวกเธอสองคนก็อย่าหวังเลย ว่าจะได้ไปมีความสุขกัน ฉันจะตามล้างตามผลาญ ให้พวกเธอไม่มีแผ่นดินอยู่ และอีกทั้งยังเป็นเรื่องราวความรักที่ใครๆก็อยากได้ เป็นความรักโรแมนติก รักเดียวใจเดียว แล้วตกลงปรงใจแต่งงานเป็นครอบครัว อยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่าจนตายจากกัน อีกทั้งความหวังสูงสุดที่ใครๆก็อยากได้ ก็คือความรับผิดชอบ เลี้ยงดูอุปถัมภ์ค้ำชู เติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างให้ชีวิตสมบูรณ์แบบ ดังนั้นความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จึงเกี่ยวข้องกับจิตวิทยา หัวข้อ Developing Emotional Intelligence พัฒนาสุขภาพจิต พัฒนาอารมณ์ ด้วยการเรียนรู้เข้าใจตัวเองและผู้อื่น เพื่อสร้างและรักษาความสัมพันธ์กับผู้อื่น บนพื้นฐานทัศนคติด้านบวก และปรัชญาเอธิกสาขาจริยศาสตร์ การควบคุมจิตใต้สำนึกให้ตระหนักถึงการกระทำว่าอะไรควรทำหรือไม่ควรทำเพื่อความสำเร็จในเป้าหมายที่วางไว้ ฉะนั้นคุณผู้ชมจะเห็นว่าอาจารย์แสดงทักษะการอ่านตีความหมายไพ่ ค่อยๆเล่าให้ฟังถึงสาเหตุของปมประเด็นปัญหาเกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ และสะท้อนให้เห็นผลกระทบที่เกิดจากปัญหา สุดท้ายเสนอแนะการแก้ไขปัญหาเกี่ยวข้องกับจิตวิทยา และปรัชญาสาขาจริยศาสตร์ บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงในวิดีโอคลิปนี้อาจารย์อาจไม่สามารถอ่านตีความหมายไพ่อย่างละเอียด เพราะมีเวลาจำกัด หากคุณผู้ชมสนใจมาปรึกษาส่วนตัว อาจารย์ให้เวลาปรึกษาส่วนตัวถึงสองชั่วโมง อาจารย์อ่านตีความหมายไพ่เพื่อให้คุณได้เข้าใจความหมายของไพ่อย่างลึกซึ้ง นำไปเป็นแนวทางแก้ไขปัญหา บนพื้นฐานการดำรงชีวิตจริงของแต่ละบุคคลค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมคะ ต่อไปเรามาดูความหมายของไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์ของคุณผู้ชม เรื่องมีอยู่ว่า ในช่วงเดือนพฤศจิกายน หัวใจน้อยๆของราศีกุมภ์บางคน อาจมีโอกาสได้เริ่มต้นรักใหม่กับคนใหม่ หรือราศีกุมภ์บางคนก็มีโอกาสได้ return ได้คืนดีกับคนรักเก่าไม่ว่าจะเป็นความรักในรูปแบบไหน แต่ดูเหมือนว่าคุณอาจเจอประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ราศีกุมภ์หลายๆคนเคยมีอดีตที่เจ็บปวดกับการเผชิญความสัมพันธ์เป็นพิษ หรือ Toxic Relationships เมื่อหวนนึกถึงเหตุการณ์ร้ายๆในอดีต คุณแทบไม่อยากจะเชื่อตัวเองเลยว่าชะตาชีวิตของคุณไปเจอเรื่องร้ายๆนั้นได้อย่างไร กว่าจะพาตัวเองหลุดพ้นราศีกุมภ์บางคน คุณเคยคอมเมนต์ใต้คลิปบอกอาจารย์ว่า ถึงคุณเป็นผู้ชายก็ร้องไห้เป็น กว่าจะพาตัวเองหลุดพ้น จากความสัมพันธ์เลวร้ายมาได้แทบกระอักเลือดครับอาจารย์แม้ว่าคุณจะเคยมีอดีตที่เจ็บปวดแต่หัวใจคุณก็ไม่ได้ปิดประตูไม่ปฏิเสธความรักเมื่อคุณได้เจอรักครั้งใหม่ไม่ว่าจะเริ่มต้นความรักกับคนใหม่หรือเปิดใจรีเทิร์นกับคนรักเก่าก็คนเดิมนั่นแหละที่เคยทำให้คุณผิดหวังเสียใจอุตส่าห์ว่ารักครั้งนี้มันจะดีใช่ไหมคะแต่จนแล้วจนรอด เริ่มส่อแววให้คุณเห็นว่าอาจเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจึงทำให้หัวใจน้อยๆของชาวราศีกุมภ์ท้อแท้และเหนื่อยใจมากราศีกุมภ์ดูจิตรกรวาดภาพไพ่ใบนี้สิคะจิตรกรวาดภาพผู้ชายคนหนึ่งเขายกมือปิดหน้าไว้แสดงถึงความรู้สึกว่าเหนื่อยใจเหลือเกินกับรักลันทดเขาคงอยากจะร้องไห้ออกมาดังๆร้องออกมาให้หมดใจเวลานี้หากราศีกุมภ์คนใดตกอยู่ในสภาพเช่นเดียวกับผู้ชายที่ปรากฏบนหน้าไพ่ใบนี้เหนื่อยใจเหลือเกินกับความสัมพันธ์ครั้งนี้หวั่นใจเหลือเกินว่าชีวิตคุณจะถลำตกนรกอีกแล้ว อันว่าปมประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์มันก็มีไม่กี่เรื่องหรอกนะคะก็หนีไม่พ้นเรื่องรักสามเส้าหรือเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรม dark side ด้านมืดหากว่าในตอนนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตจะกลับไปอยู่ในสภาพเผชิญกับความสัมพันธ์เป็นพิษหรือ toxic relationships จึงทำให้คุณหวนคิดถึงประสบการณ์คุณเคยผ่านความรักเลวร้ายมาแล้วคุณพยายามจะปกป้องตัวเองราศีกุมบางคนโชคโชนเหลือเกินค่ะแทบเรียกได้ว่าเหมือนเป็นนักรบเดนตายเจอความเลวร้ายมาทุกรูปแบบแล้วแค่คนรักขยับตัวนิดหนึ่งคุณอ่านใจอ่านความคิดเขาได้หมดว่าเขาจะสร้างเรื่องเลวร้ายอะไรกับคุณบ้าง มาวันนี้เอาอีกแล้วเหมือนหนังเรื่องเดิมกลับมาฉายใหม่คิดขึ้นมาก็น้อยใจโชคชะตาตัวเองอาจารย์เคยเห็นคุณผู้ชมคอมเมนต์ใต้คลิปว่าทำไมคุณเกิดมาอาภัพเหลือเกินเจอแต่ความรักไม่สมหวังทำไมพระเจ้าไม่ประทานความรักดีๆให้กับคุณบ้างแต่ไหนๆก็ไหนๆคุณยังไม่เข็ดขยาดกับความรักจึงเปิดประตูหัวใจให้โอกาสความรักอีกครั้งหากว่าวันนี้ราศีกุมบางคนได้รีเทิร์นกับคนรักเก่าเขาย้อนกลับมาหาคุณอุตส่าห์ดีใจว่าเขาอาจเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แต่สุดท้ายก็เข้าอีรอบเดิมเคยเป็นอย่างไรก็เป็นแบบนั้นหรือแม้กระทั่งราศีกุมอุตส่าห์ได้เจอคนใหม่ก็ยังไม่วายคนใหม่ก็เป็นคนประเภทเดียวกันกับคนเก่าจึงส่งผลถึงความสัมพันธ์ว่า ราศีกุมบางคนปกป้องตัวเองด้วยการถอยห่างออกมาจากคนรักหนึ่งก้าวแต่คุณต้องเผชิญสถานการณ์ว่าถ้าคุณปล่อยให้เกิดช่องว่างในความสัมพันธ์ไม่ดูแลเขาไว้คุณอาจสูญเสียเขาไปเพราะว่าคนรักเขาปล่อยให้คุณแบกรับภาระแต่เพียงผู้เดียวโดยเขามีพฤติกรรมทำนองว่าคุณทนได้ทนไปแต่ถ้าวันไหนคุณทนเขาไม่ได้และคิดจะไปจากเขาเขาก็ไม่ยื้อไม่ฉุดรั้งและไม่ง้อค่ะเขาพร้อมปล่อยคุณไป หรือถ้าคุณไม่เฝ้าเขาไว้ เขาก็เตลิดเปิดเปิงไปเรื่อยเปื่อย จะไปไหนทำอะไรไม่แคร์ความรู้สึกคุณเลย คุณเลยย้อนกลับมาถามตัวเองว่า ถ้าจะรักกับคนคนนี้ ฉันต้องคอยเฝ้าเขาไว้หรือว่าอย่างไร ถึงจะเก็บรักษาเขาเอาไว้ได้ ทำไมเขาไม่มีจิตสำนึก ไม่มีวุฒิภาวะ ไม่รู้จักดูแลความรักความสัมพันธ์ให้มั่นคงทำไมถึงมาผลักภาระให้คุณต้องรับผิดชอบความสัมพันธ์แต่เพียงผู้เดียว ถ้าคุณเหนื่อยหน่ายกับความสัมพันธ์นี้ แล้วถอยออกมาหนึ่งก้าว กลายเป็นว่าคุณต้องยอมเผชิญสถานการณ์เสี่ยงจะสูญเสียคนรักไปจากคุณ ถ้าหากว่ามีเรื่องรักสามเส้า ก็ต้องก้ำกลืนฝืนทน จนบางครั้งคุณคิดว่าคุณจะอยู่กับเขาไปเพื่ออะไร ถ้าราศีกุมคนใดตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ เมื่อเวลาหัวใจคุณเปราะบาง ก็ทำให้คุณต้องมานั่งคุยกับจิตใต้สำนึกของตัวเอง คิดกลับไปกลับมาว่าจะทำอย่างไรดี โดยมีจิตใต้สำนึกด้านบวกและด้านลบ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาคุยกับคุณ จิตใต้สำนึกด้านลบก็ยุแยงให้คุณเลิก อย่าเป็นคนโง่อย่าทนอีกเลย และจงหนีไปให้ไกล ส่วนจิตใต้สำนึกด้านบวกก็จะมาคอยสนับสนุน เหตุผลมีข้ออ้างให้คุณทนกับรักครั้งนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าคิดกลับไปกลับมา และยังหาบทสรุปให้ตัวเองไม่ได้ ต่อมาไพ่โรแมนติกทาโรต์จะพูดถึงปมประเด็นปัญหาเบื้องลึกในความรักความสัมพันธ์ว่าถ้าพูดถึงประสบการณ์ความรักที่เลวร้าย ราศีกุมบางคนเจอความเลวร้ายที่เกิดขึ้นในความรักมาทุกรูปแบบแล้วค่ะ เคยมีคุณผู้ชมคอมเมนต์ใต้คลิปบอกอาจารย์ว่ากว่าคุณจะข้ามผ่านพ้นเรื่องร้ายๆมาได้ เกือบเอาชีวิตไม่รอด แม้ว่าวันนั้นที่คุณตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ หัวใจน้อยๆของคุณแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่คุณก็จะทำหันกลับมารักตัวเองบ้าง ในเมื่อว่าคุณสามารถพาตัวเองออกมาจากคนเลวร้ายได้แล้ว แต่ทำไมวันนี้คุณถึงใจอ่อน ย้อนกลับมาเจอความรักเลวร้ายอีก คิดขึ้นมาก็น้อยใจโชคชะตาตัวเอง ถ้าหากว่าคุณไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา คุณต้องพยายามควบคุมตัวเองให้ได้ อย่าได้หวนกลับไปจมปลักอยู่กับความสัมพันธ์เลวร้ายอีก คิดนะมันคิดได้ แต่พอจะทำจริงๆ มันทำยาก ใช่ไหมคะ ชาวราศีกุม ยิ่งถ้าหากว่าชาวราศีกุมที่ได้รีเทิร์นกับคนรักเก่า เขาเคยเห็นชีวิตคุณย่ำแย่มาแล้ว แล้วทำไมเขาไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำไมเขาถึงทำเรื่องเลวร้ายกับคุณอีก เมื่อคุณเผชิญความเลวร้ายแบบนี้ คุณก็น้อยใจโชคชะตาเหลือเกินนะคะ เกิดคำถามขึ้นในใจ ทวงถามโชคชะตา ซ้ำซ้ำๆอยู่เสมอว่า ทำไมคุณถึงไม่สมหวังในความรัก เจอแต่เรื่องเลวร้ายมาตลอด สุดท้ายชาวราศีกุมคะ หากว่าคุณยังไม่ร้างลาเลิกรา คุณแอบคิดเสมอว่า โชคชะตาจะเห็นแก่คุณบ้างไหม หรือทวงถามเอาจากคนรักนี่แหละ เขาเคยเห็นแก่คุณบ้างไหม แม้ว่าราศีกุมบางคนที่ได้เริ่มต้นรักครั้งใหม่กับคนใหม่ คุณก็เคยบอกคนใหม่ว่าที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องเลวร้ายอะไรบ้าง เล่าไปก็ร้องไห้แทบขาดใจ หวังให้เขาเห็นใจคุณ แม้ว่าคนใหม่ไม่ใช่คน perfect แต่อย่างน้อยขอให้เขาเห็นใจคุณบ้าง อย่าได้ทำร้ายคุณเหมือนคนในอดีต พอฟังความหมายของไพ่แล้ว ก็อาจจะทำให้ชาวราศีกุมที่ทนไม่ได้กับความสัมพันธ์เป็นพิษ ก็อดมันเคี้ยวไม่ได้ และมีความคิดว่าจะไปทนทำไม และคุณได้ตัดสินใจจบสิ้นสุดความสัมพันธ์ไปแล้ว อาจารย์เคารพการตัดสินใจของคุณ และถือว่าเหมาะสมแล้วสำหรับคุณ แต่อาจารย์ต้องให้ความเคารพสำหรับราศีกุมยังมีเยื่อใยกับคนรัก ถึงเขาจะเจ็บช้ำน้ำใจไม่ต่างจากคุณ แต่เขายังต้องการจะเดินหน้าต่อไป และมีแรงจิตศรัทธา มีแรงปรารถนาว่าในเมื่อว่าหัวใจเปิดรับความรักอีกครั้ง ก็จะลองเดินหน้าต่อไปดู ทำไมอาจารย์พูดแบบนั้น ก็คุณได้ไพ่เดอะสตาร์ค่ะ จะเห็นว่าจิตรกรวาดภาพ เป็นเงาของชายชรา หญิงชรา จูงมือกันเดินไปข้างหน้า ที่พื้นเป็นรูปของเข็มทิศ หมายถึงคู่รักคู่นี้ เขามีจุดหมายปลายทางของความรักว่าต้องการอยู่ด้วยกันตราบนานเท่านาน ถึงแม้ว่าทุกวันนี้ คนรักขยันทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจ ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่คุณก็จะเก็บรักษารักครั้งนี้เอาไว้ ด้วยเหตุผลบางอย่างของปัจเจกบุคคล เอาละชาวราศีกุมคะ เดี๋ยวเรามาฟังเทพคิวปิดแนะนำเพิ่มเติมนะ คุณผู้ชมคะ หากคุณสนใจผลงาน Tarottt Horo Channel อย่าลืมกด subscribe หรือกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับการแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดวิดีโอคลิปใหม่ๆของทุกเดือนนะคะ เทพคิวปิดเทพแห่งความรักจะแนะนำความรักความสัมพันธ์ให้แก่ชาวราศีกุมว่า คุณได้ไพ่ใบนี้ค่ะ ชาวราศีกุม เทพคิวปิดแนะนำว่า Give your relationship a chance ให้โอกาสความสัมพันธ์ พอได้ฟังแบบนี้ราศีกุมคงเหนื่อยหน่ายใจมากใช่ไหมคะ ในเมื่อว่ารักครั้งนี้ส่อแววว่าความสัมพันธ์เป็นพิษ และทำไมเทพคิวปิดถึงยังผลักไสให้คุณเปิดใจให้โอกาสความรักครั้งนี้อีก ให้โอกาสเขาทำไม ราศีกุมภ์บางคนแม้ว่าจะเจอรักแท้ แต่รักแท้ของคุณกลายเป็นความรักอยู่ในรูปแบบ เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรคุณ มาในรูปคนรัก ถ้าหากว่าจนแล้วจนรอด คุณหนีไม่พ้น ถือเสียว่าคนเราวาสนาคู่ของไม่เท่ากัน แข่งเรือแข่งพายแข่งได้ แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ ขึ้นอยู่กับพรหมลิขิต แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกเส้นทางชีวิต แม้ว่าคุณจะเกิดราศีกุมภ์เหมือนกัน ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเลือกเส้นทางชีวิตเหมือนกันทั้งหมด เราทุกคนต่างร้อยพ่อพันแม่ มีความคิดเห็นต่างกัน แน่นอนคุณย่อมเลือกเส้นทางชีวิตแตกต่างกัน แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกเส้นทางไหน อาจารย์เคารพในการตัดสินใจของคุณ และคอยอยู่ข้างๆ เป็นเพื่อน คอยปลอบใจให้กำลังใจคุณเสมอนะคะ ถ้าหากว่าจนแล้วจนรอด คุณก็หนีไม่พ้นรักประเภทนี้ ทุกข์ใจมากก็จองคิวมาปรึกษาส่วนตัวนะคะ คุณผู้ชมที่เคยปรึกษาส่วนตัว ตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ปี หกสอง ก็ยังย้อนกลับมาปรึกษาอาจารย์อีกในปีนี้ เรื่องนี้ก็สะท้อนให้คุณได้เห็นว่าความรักเปรียบเหมือนเส้นทางที่ยาวไกล ต่อให้เคยมีปัญหาและเคยแก้ไขได้แล้ว มันก็สามารถเกิดได้ซ้ำ คนรักก็สร้างปัญหาเดิมๆให้เขาทุกข์ใจอีกครั้ง จึงได้หวนกลับมาปรึกษาอาจารย์อีก ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศและในประเทศ ก็มีสิทธิ์เจอปัญหาความรักประเภท Toxic Relationships ได้ทุกคนค่ะ เอาล่ะ ชาวราศีกุมภ์คะ แล้วเรามาติดตามดูกันใหม่ในเดือนหน้า ว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมภ์จะเป็นอย่างไรต่อไป อาจารย์จะเฝ้ารอมาพบกับชาวราศีกุมภ์ในเดือนหน้า และอย่าลืมรักษาสุขภาพให้แข็งแรงด้วยนะคะ อาจารย์เป็นห่วงนะ